จะมาพยากรณ์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกรกฎนะครับหรือ ดาวนะครับปูนะครับประจำตัวนะครับของเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ สำหรับท่านที่เกิดนะครับในลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับมีทั้งมุมดีและมุมร้ายนะครับดังนี้นะครับเริ่มต้นเลยนะครับก็ถือว่า อันดับแรกเลยนะครับเรื่องของหน้าที่การงาน นะครับมีโอกาสที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จหรือดีเหมาะที่จะเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับช่วงสิ้นปีนี้ บางคนทำงานมานานมีประสบการณ์อยากจะออกมาทำของตัวเองถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีหรือใครที่จะลงทุนขยายกิจการเริ่มต้นอะไรใหม่เป็นไปในโอกาสที่สวยงามนะครับเรื่องของหน้าที่การงาน ดีตั้งแต่เดือนนี้ลากยาวไปจนถึงมกราคม 2564 เลยก็ว่าได้นะครับถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จยิ่งคบค้าสมาคมต่างประเทศด้วยหรือต่างชาติด้วยมาร่วมทุนด้วยยิ่ง ดีตามดวงชะตาเข้าไปใหญ่หรือใครที่อยากจะเปลี่ยนรถนะครับเปลี่ยนบ้านโอกาสในช่วงนี้ถือเป็นจังหวะที่เหมาะสมแก่ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับ เรียกได้ง่ายๆว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีและสวยงามเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินหลังวันที่ 17 ธันวาคมเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับทีนี้หลายคนก็ยังงงอาจารย์ในเรื่องงานดีเริ่มต้นดีแต่เรื่องการเงินมีปัญหา หมายความว่าอย่างไร ก็คือสรุปง่ายๆว่าเนื่องจากท่านเปิดกิจการใหม่ก็ต้องมีการซื้อรถ ไปซื้อบ้านหรือซื้อที่ทำงานนะครับหรือเช่า ก็ได้นะครับแปลว่าต้องลงทุน จ่ายตังค์ลงทุนไปแต่ความสำเร็จก็จะกลับมาเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของท่านนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นไปในจังหวะโอกาสและตามความเป็นจริงด้วยเพราะเริ่มต้นลงทุนคงไม่ใช่ลงทุนปุ๊บกำไรปั๊บก็เริ่มต้นลงทุนตามโดยทั่วไปก็จะในเรื่องของการยื่นภาษีก็ปกติ 6 เดือนแรกยื่นขาดทุนขาดดุลได้นะครับนั่นก็แปลว่าท่านก็จะมีโอกาสมีกำไร กลับมานะครับลงทุนเสียเงินไปแต่ได้เงินเยอะกลับมาในช่วงท้ายนั่นเองก็ถือว่าเป็นในโอกาสที่เหมาะสมแนะนำได้นะครับ แต่ในเรื่องของ การลงทุนใครที่มีหุ้นส่วนนะครับแนะนำให้ทำ MOU BOQ ทำให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่าไปเกรงใจกันนะครับเพราะเกณฑ์เรื่องของเอกสารอาจจะมีปัญหาดังนั้นคุณ เคลียร์กันตั้งแต่แรกเรียกว่าทะเลาะกันก่อนในตอนแรกว่าสัญญาเป็นแบบนี้ข้อตกลงคือแบบนี้นะครับเราได้เท่านี้คุณได้เท่านี้ตามสัดส่วนคุณทำหน้าที่อะไรเราทำหน้าที่อะไรคุณยื่นแบบนี้เลยนะครับแล้วตอนท้ายจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น นะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์ถ้าใช้สัญญาใจเกณฑ์หนักอกหนักใจมันจะตามมาทีหลังอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีกรกฎเรียกได้ง่ายๆนะครับว่าก็จะมีปัญหาหนักอกหนักใจกันเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวราศีกรกฎมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันจะค่อยๆซึมบ่อทรายอันนี้ต้องระมัดระวังกันเอาไว้นะครับก็ขอให้ประคับประคองกันเอาไว้ก่อนแต่เกณฑ์อย่างเงี้ยมันจะอยู่กันลักษณะยาวนานขึ้นนะครับผมต่อมาสำหรับคนที่บอกอาจารย์แล้วถ้าเกิดไม่ได้ลงทุนกิจการใหม่ล่ะแนะนำว่างานนะครับที่ ทำสำหรับบางคนเช่นงานรีไซเคิลขายของเก่าที่ทุกคนดูไม่มีค่าคุณเอามาแปลงมันจะเพิ่มมูลค่าให้มันเกิดขึ้นได้อย่างมากกว่าเดิมนะครับดูเหมือนไม่มีใครเอาไม่มีใครทำอะไรยกตัวอย่างนะครับเช่นเศษเหล็กคนทิ้งคุณก็เอามาทำเป็นรูป ตัวการ์ตูนคุณก็เอามาเป็นรูปตุ๊กตาหรือทำเป็นรูปตกแต่ง decorate ประดับ นั่นก็แปลว่าคุณก็จะขายได้กำไรมากขึ้นสำหรับคนที่ไม่มีทุนนั่นก็แปลว่าคุณก็ไปทำลักษณะเหล่านี้แล้วก็มาขายมันก็จะเกิดกำไรขึ้นแก่ดวงชะตาชาวราศีกรกฎนั่นเองนะครับ ในเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ถือว่ายังไม่มีเกณฑ์ยังถือว่าเป็นในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีและโอเคขึ้นนะครับค่อนข้างที่จะ ดี ในดวงชะตานะครับถือว่า 70-80% ถือว่าโอเคขึ้นก็จะเสียเรื่องความรักเท่านั้นเองนะครับที่จะต้องระมัดระวังกันเอาไว้นี่ก็คือจุดที่จะขอย้ำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศี กรกฎถ้าเกิดใครจะเดินทางไกลในช่วงสิ้นปีอาจารย์เกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างก็ถ้าในภาพกว้างของชาวราศีกรกฎถือว่าเดินทางได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะอันนี้เราเป็นการพยากรณ์ของ ช่วงของภาพ กว้างของชาวราศีกรกฎนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายปีเก่านะครับ ต้อนรับปีใหม่ก็ถือว่านะครับขอให้ปีนี้สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้มาลายหายสิ้นไปกับชาวราศีกรกฎสิ่งไหนที่ดีที่เป็นมงคลก็ขอให้จงประสบและบังเกิดแก่ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ้นปีก็อย่าลืมนะครับทำบุญทำทานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่31ทำบุญรอบหนึ่งวันที่1มกราทำบุญอีกรอบหนึ่งก็แปลว่าสิ่งที่ไม่ดีของเก่าก็มาลายหายทิ้งไป สิ่งดีที่เป็นมงคลปีใหม่ก็ต้อนรับกลับมานะครับก็จะเป็นมงคลแก่ชาวราศีกรกฎทุกท่านนั่นเองนะครับก็ ทิ้งท้ายไว้นะครับเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับรวมไปถึงชาวราศีกรกฎทุกท่านที่สงสัยนะครับในเรื่องของดวงชะตาหรืออาจจะมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถ พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับและเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยตอบไปให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ